นั่น โอ้โห
ฉลามฟัน
ไหนคนมาโชว์ดิคนมาดูด้วยคนมาโชว์หน่อยสิ โอ้โห งานศิลปะงานอาร์ตมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ไหน
นี่นี่นี่งานอาร์ต
กาตอง ไหนกัปตันนะ โอ้โห ไอ้เขี้ยวแดงนี่หว่าเนี่ย
มันไม่เขี้ยวแดงนี่เขี้ยวสุก
ไอ้เขี้ยวแดง
ไหนเขี้ยวตุ่ม
โอ้โห ตัวนี้เนียนมากของพี่กีตาร์
เออเดี๋ยวดูของที่จีเจ้าโคตรเท่
ไหนเสร็จแล้วของการตองตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห รถตำรวจ ตองนั่งหมด รถตำรวจการตองมีป้ายแดงด้วยอ่ะยี่ไหนของกีตาร์ของกีตาร์ส่งงานโอ้สวยมากกีตาร์เนียนมากเลยนั่นโอ้โห
ฉลามฟัน
ไหนคนมาโชว์ดิคนมาดูด้วยคนมาโชว์หน่อยสิ โอ้โห ไอ้เขี้ยวแดงฉลามเขี้ยวแดง
ฉลามฟันแดง
ไปกันแล้ว